ใบ้คำมีคนหนึ่งจะต้องเป็นคนใบ้
ครับ
อีกสามคนจะต้องอ่านปากของคนที่ใบ้ให้ได้ว่าเขาพูดว่าอะไร
그래서 첫 번째 사람이 먼저 힌트를 주는 역할을 해요. 그래서 그 입모양을 읽고 그게 무슨 단어인지를 최대한 알아야 되는 거예요.
โอเค ซึ่งสมมุติว่าผมเป็นคนใบ้ใบ้ให้มาร์คคือซาลางเฮแต่มาร์คคือและทุกคนจะใส่หูฟังที่เปิดเพลงดังมากๆ
아, 아.
그래서 이 제 예 를
가, 가족 오락 관, 가족 오락 관.
네, 예를 들면 마크 씨 한테 뭐 사랑해라고 할 텐데 이제 줄 서 계신 분들 모든 사- 게임 하는 사람들은 이제 이어폰을
어.
เด
네
오케이, 오케이, 오 케이, 오 케이.
้เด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 ้
거 예요.
หลังจากนั้นเมื่อคนแรกใบ้แล้วคนต่อไปต้องใบ้ต่อไปจนคนสุดท้ายต้องตอบให้ถูกว่าเขาใบ้ว่าอะไร
그래 서 그래서 첫 번째 사람이 이제 단어를 보고 얘기를 하면 곧 그 다음 사람이 뒤에 사람한테 계속 얘기를 해주고 마지막에 서 계신 분이 이제
เด้
정 답을 얘
대 답 을
어떤
기
해 주 셔야 돼요.
말 인 지 아 오 케이 오 케이 알 겠 습 니다.
예. 저 희 이 게 임 잘 알아요.
เขาบอกว่าผมรู้เกมนี้ดี
저희 옛날에 해본 적 있어요.
เคยเล่นแล้วค่ะ
แล้วคนสุดท้ายจะต้องมาเป็นคนใบ้ในที่สุดจนครบสี่คนครับ
네.
그리고 이제 마- 대답을 하신 분이 그 다음 판에 이제 와서 이제 단어를 듣고 또 얘기를 해주셔야 돼요. 이렇 게 어, 네 분
네.
야.
다 이제 똑같이 이제 한 바퀴를 도셔야 됩니다.
네.
오케이.
ตอบถูกสามข้อ Shopee มีของรางวัลที่เป็นไทยๆมอบให้ครับ
ให้พวกผมเหรอ
อะไรนะ
ให้พวกผมเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้จริงเหรอครับผมโอ้
แบมบอกเลยฮะเดนบีฮะ
정답을 세 개 이상 맞추면 이제 선물을 드릴 겁니다. 근데 이제
오.
갓세븐에게 드리는 거고 요.
우 리한테 요?
โอ้ก็ไม่ครับผมทำงานมานี่จะหกปีแล้วนะครับผมไม่เคยได้ของรางวัลจากการเล่นเกมมาก่อน
Wow, man.
육 년
เป็นงานแรกครับดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะได้รางวัล
เพราะว่า
เพราะว่า
เราคือ ก็อตเซเว่น ครับผม
ใครจะใบ้คนแรกครับ
เอ่อผมว่ายูกยองควรอยู่คนแรกครับผม
ยุกยองฉี อีกสามคนครับขออุปกรณ์ด้วยฮะ
어떻게 순서가 중요해 이거.
어, 상관없어.
ยืน สามคนต้องหันหน้าทางนี้ครับ
나 그래 이렇게 해 그냥
หันหน้าทางนี้
어 이렇게 해야 돼.
이렇 게.
หันหน้าทางนี้ห้ามหันหลังห้ามหันข้างเด็ดขาด
นะครับ
เดนบีบอกเลยครับว่าห้ามหันหลังหันข้างเด็ดขาดครับ
절 대로 옆으로 뒤로 돌아보시면 안 됩니다.
เดยกเว้นคนใบ้ทำอะไรก็ได้
근데 이제 대신 이제 힌트를 주시는 분은 아무렇게나 하셔도 됩니다.
เดห้ามปิดเสียงเพลงนะ
너 때 문에 지금 에 난 마음이 밀려와
เดห้ามห้ามปิดเสียงเพลงนะ ยองแจยองแจสิ
Go
เข้าใจดิ
어둠이 삼키기 전에
ยองยองจะเดี๋ยวโอเคโอเคแบมแบมก็ได้ มาคือโอเคพร้อมนะครับ
네, 준비되셨죠?
오케이.
ยุยองพร้อม
오케 이.
네, 준비되셨나요?
그럼요.
เดเพราะฉะนั้น
I got it.
เอ้ย
เดหันทางนู้นนะครับหันทางนู้นนะครับถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้ว one two three
네. 후! 우린 이제 끝, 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 끝을 향해 가고 있어. 아, 아, 아. 이제는 say goodbye.
폼, 락, 쿤.
자, 이제 끝났습니다, 시간.
เขายังบอกไม่จบคำเลย
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
정답은?
푸아쿨?
เดี๋ยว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 
아, 부안꿀.
อะไรนะขออีกทีขออีกทีช้า
อะไรนะ
한 번 더 천천히 다시 얘기해 주세 요.
부 와쿨? 아니야? 아, 너무 아까워요. 얘가, 얘가 부와,
บัวกุล
부락.
유 경บอกว่าเสียดายมาก
ๆยุกยอมครับ
폼 라쿤.
아, <laughs> 뭐야?
뭐라고 했는데? 보, 어? 봄라. 봄라.
아, 섞여.
봄 라.
아,
เขาบอกแค่เนี้ยผมลาแล้วก็จบแล้วครับ
다 섞였 네.
โอเคข้อแรกไม่ได้คะแน
อ๋
น
첫 번째는 점수를 못
ยอง
อ
얻으셨 습니 다.
ใจชีเด ยุกยอมชีอ่าโอเคถอยมานี้ครับพร้อมครับพร้อมครับเอ้าไหน
마이크 이거?
แบมแบมแบมไหนแบมบอกว่าจะได้รางวัลไงข้อแรกก็
เรายังเหลืออีกตั้งสาม
네.
อ๋อโอเคสามข้อห้ามผิดแล้วนะอันนี้ห้ามผิดแล้วนะ
ชนะอันหนึ่งคือได้เลยไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวดิสา
อะไรนะ
เดี๋ยวนี่ทุกคนใจเย็นๆก่อนสามในสี่พร้อมครับใส่หูฟังครับ
ได้ สองสองในสี่ได้ไหม
แบมใส่หูฟัง
ต่อต่อรองต่อรองพี่
แบมใส่หูฟังก่อน
รู้จักตลาดไหมต่อรอง
แบม
<laughs> สองต่อสี่
แบมใส่หูฟังก่อนแบมใส่หูฟังเดข้างหน้าครับหันข้างหน้าครับโอเคครับเด
อ่าได้ครับ
Yep.
ยองใจชี Are you ready?
Yeah, I'm ready.
One two three come on.
โอเค โอเค one two three
부반보 부반보리
ข้อ
พุ่มผัดพงคอรี พุ่ม
หมดเวลา
네, 이제 시간 끝났습 니 다.
เด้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  และคำตอบที่แบมได้มาคือเกิดว่า
그래서 정답은
ผมผมเป็นผมเป็นอะไรอ่ะ
ผมเป็นอะไรครับต้องตอบแล้วครับผมเป็นอะไรหนึ่งสองสาม
เขาบอกว่าผมเป็น
เป็น
เขาบอกแค่เนี้ย <laughs> ผมเป็น
คิดว่าต้องเดาแล้วผมเป็น
ดุ่มครับ
และ
ผมเป็นดุ่มครับ
ยองเจน The answer is
푸 파퐁까리.
อะไร
야, 우리 둘 다 맞춰서 푸파퐁까리 했 어.
พูดอะไรวะ
เราสองคนน่ะรู้คำตอบ
อ่ะถ้ามันอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟังสำเนียงเขาแล้วผม
ภูมิพัฒน์
พุ่งคอดี ปูพัดคงคอดี
아니, 한국어, 한국 발음으로 그렇게 해.
อ่ะเกิดดิ
แบม
ภาษาเกาหลี
ครับ
แบม
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เขาถูกถูกถูกมาหมดเลยสามคน
เขาพูดไม่จบครับแล้ว
อ๋อพูดไม่จบ
อ่า
อ่ามาคือมาคือพูดไม่จบนะ
마크 씨가 끝까지 얘기를 안 했다고 합니다.
จบแล้วเหรอ เขาบอกผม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 
พัดพง
คอดี
และข้อนี้ไม่ได้คะแน
못 받았습 니
น
ถ้าผมไปอยู่ข้างหน้าอาจจะชนะก็ได้พี่
다.
เออ
여기 있으면 이길 거라고 합니다.
แบบยังมีความหวังอยู่
내가 앞에 있으 면 이길 수도 있어.
เด้
마이크 대고 얘기하셔도 됩니다.
เด้
ไม่คืออ๋อพูดใส่ไมค์ก็ได้เหรอครับผม
พร้อมนะครับ ใช่ไม่ไม่ได้ยินอยู่ดียังไงก็ไม่ได้ยินอยู่ดี
อ๋อ อ่า โอเค
แบมครับสองข้อแล้ว
오늘 이 페이지 위 에
ครับผมก็ตั้งแต่สองคนนี้ถูกก็ได้รางวัลไง
너
อ๋อได้ได้
อ่าได้ได้อ่า
빈 공간 이 없 게 만
ได้ถ้าแบมต่อรองข้อนี้แบมต้องถูกแล้ว
ได้ครับ
이 조명 안 에
เด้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  พร้อมนะครับ
나
สามสองหนึ่งเริ่มได้
รักนะนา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 รักนานาจุ๊บจุ๊บ
รักรักจุ๊บจุ๊บ
รักรักจุ๊บจุ๊บ
ได้แล้ว
และคำตอบที่ถูกต้อง
รักนะจุ๊บจุ๊บ 맞췄어 맞췄어. 오, 좀 쉬웠어 이거.
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เย้
เพิ่งรู้ว่า
โอ้ย
ไม่ชนะผมผมเนี่ย
ได้มาแล้วหนึ่งคะแนนมาคือมาคือถ้าข้อนี้มาคือทำได้แล้วชนะ
근데 우리 이미 졌잖아요.
บอกว่าเราแพ้เราไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อแบมแบมขอต่อมาเมื่อกี้
아까 전에 뱀뱀 씨가 이미 협상했습니다.
แบมแบมขอต่อมาถ้าเกิดข้อนี้มาคือสามารถใบ้ได้ชนะ
다 잊어버리게. 야, 쉼없이 달렸어 매일같이.
ถือว่ายังคงความเป็น ก็อตเซเว่นไม่ได้
뭐가 될지 불안해지는 날 머릿속 그만
โอเคพร้อม
준비되셨죠?
One two three.
คิดถึงถึงบักบักคิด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 ถึงคิดคิด
시
คิดถึง
시읒
คิดถึง
시읒 파파
คิดคิดคิดเอกี้คิด
เอ๊ะ
시 으 시 으 시읒 파파 시 파 파
ติงครับติงครับ บักบักคิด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 ถึงคิดคิด
시
คิดถึง
시읒
คิดถึง
시읒 파파
คิดคิดคิดเอกี้คิด
เอ๊ะ
시, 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 파, 파, 시, 파, 파.
และ
뭐야?
และคำตอบที่ถูกต้อง
그래서 정답은
โอกาสสุดท้ายอยู่ที่เขาแล้วนะครับ
마지막 지금 마지막 기회에 여기 유겸 씨에게 주.
เย่ ยูยอมชี the answer is
잠깐 잠깐 잠깐.
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
The answer is
시, 으,
ชีอือ
파, 파.
ชีอือพาพาชีอือไม่
시음파 파
마, 형이 그렇게 하려잖아. 어, 나도 그렇게 들었어.
시음파 파
ชีอือพาพาแปลว่าอะไรครับแดนบีครับชีอือพาพา
มันฟังดูแปลกๆแล้ว
시우파 파가 무 슨 뜻인지
ชีอืมพาพา
아, 몰라. 영재 형이 그렇게 말해서 저.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ยองแจพูดมาแบบนี้
나도 얘가 그렇게 말해서
내가?
얘가
แบมแบมพูดมาแบบนี้
어?아니 야.
시으 파파. 시,
อ้าว
시 으 파파.
อ้าว สองคนที่บอกชีอือพาพาเหมือนกันแสดงว่ามาจากแบม
유겸 씨한테 온 거네요.
มาจากใครครับไอ้คำว่าชีอือพาพา
시 으 시으 파파.
ใครแบมแบ
키
예.
มอ๋อแบม
아,
베베 뭐야 베베 아니 나 คิดถึง 막 막 이렇게 했는데.
어, 비슷하네, 근데.
어.
키트 막 막.
คล้ายๆคล้ายๆกันนะคะ
ทำไม
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือคิดถึงมากๆไม่ได้คะแน
못 얻었습니다.
น
<laughs> หัวเลย
아, 키트 막막이 정답이야?
เออ
아, 뭔 뜻인데? 뭔 뜻이야?
คิดถึงมากๆ너무 보고 싶다고.
ความหมายคืออะไรคะ
อ่าเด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 เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าก็อตเซเว่นทำไม่ได้อย่างพูดเนาะ
아. 아.
หนึ่งในสามใช่ไหม
그래서 오 늘
ที่แบมบอกอะไรนะ
หนึ่งในสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวอะไรนะ
หนึ่งในสาม
เดี๋ยว
하 나만 맞추면 되 는 거 아니었냐고.
หนึ่ง หนึ่ง
세 개 중 에.
หนึ่งในสามเหรอ
ครับผม
네.
พี่พูดอย่างนั้นเหรอว่าหนึ่งในสามอ๋ออ๋อผมพูด
유겸 엠씨가
대본 대본 한 번
세 개 중 에 하나 만 맞 추면
대 본 한
อ๋อพี่พูด
된다고 해야 되나요?
대본 대 본 다시 확인해 해보 해 보라고.
บอกว่าเนี่ยลองลองเช็คสคริปต์อีกทีนึงนะคะ
เด็กขอของรางวัลหน่อยครับของรางวัลมาเลย
ขอบคุณมากครับโอ้
มาตรงนี้เลยครับ
มันคือลูกชุบใช่ไหมครับ
เวิร์กพอยต์
ลูกชุบเหรอครับผม
อันนี้อันนี้คือขนมไทยทั้งหมดที่รวบยอดอยู่นี้แล้วก็เป็นเจ้าดังแล้วอร่อย้มากด้วย
โอ
굉장히 맛 있는 그리고 태국에 서 굉 장히 유명 한 네, 태국 식 전 통 과 자입니다.
ใช่ ทองหยิบทองหยอดลูกชุบ มีหมดเลยนะครับขนมชั้นอะไรก็ตามแต่แต่ว่ายังไม่ให้กินตรงนี้เนาะเดี๋ยว
이거 투 포케이 투 포케이
와.
여기서 드시지 마 시고요.
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไปไว้ในห้องพักผ่อน
อ่าได้ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวไปทานกันนะครับตบมือกับ
방 에다 가
ขอบคุณมากครับ
ก็อตเซเว่นดังๆด้วยครับ
ขอบคุณครับ